อาหารก็มีผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็ผักกระเฉด ผักกระถินบ้านเรา <laughs> ถ้าหนวดโป่งนี่สิดึงหนวดเลยมันเถาะ มักดึงหนวด มักดึงหนวด ถ้าหนวดโป่งสิดึงหนวดเลยมันเถาะ <laughs> หู เอาหูมา ดึงหัวกันนะ <laughs> ดึงหัวกันนะ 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 <laughs> ดึงหัวกันนะ <laughs> ถ้ามีเครานี่สิดึงเคราเล่นเลยนั่น มาเล่นนำแหน่ มาเล่นนำซื่อ เครายาวๆ นี่แหม เครายาวๆ นี่แหม เครายาวๆ นี่แหม <laughs> อันบ่ได้ไปครับ แม่ เคราแม่ มันดึงเล่นดีเถอะ เครานี่แม่ เคราแม่ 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 ถ่ายรูป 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 โน่น ไอ้ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ อยู่ข้างใน ตัวเล็กๆ อยู่ข้างในกำลังออกมา อยากมาเล่นนำหมู่ อยากมาเล่นนำหมู่ อยากมาเล่นนำหมู่แม่นบ่ เล่นนำหมู่ เล่นนำหมู่ มาเล่นนำมาจือ